เราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง ของ Material ต่างๆ เพิ่มมากขึ้นนะครับ บางครั้งถ้าเราคลิก Material แล้วสีในการเปลี่ยนแปลง ดูไม่สมจริงสมจัง เป็นไปได้เพราะว่าการตั้งค่าในการเขียนแบบของเรา บางครั้งเราใช้หน่วยเป็นเมตร บางครั้งเราใช้หน่วยเป็นมิล ซึ่งในแต่ละครั้ง เฉดสีต่างๆจะไม่เหมือนกัน นะครับ ซึ่งผู้เรียนเองก็สามารถที่จะทำตามขั้นตอนนี้ แล้วก็ ค่อยๆปรับแต่ง ตามวิธี ที่ได้กำหนดให้นะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่เราจะปรับแต่งบันไดของเรา นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการสร้างบันได โดยใช้ชิ้นงาน 2D เพื่อเอามาสร้างเป็นชิ้นงาน 3D